คิดเอา คิดเอา
คิดเอา โอ้เจ้าคือคิดแม่นนะแต่ฮะเนี่ย <laughs> โอ้
จ้ะแม่ก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
อืม
อันว่าเพิ่นไปขอกินข้าวนี่ฝันรอบสองแม่นบ่
อันนี้รอบสอง
บ่
แม่น
ฝันจังไดเพิ่นคือได้ไป
คือรอบนี้เลย
แต่คือจั่งเพิ่นเป็น
ขอกินข้าว
แต่ว่าเพิ่นบ่เฒ่าเดะ เป็น เป็นผู้บ่าวแหม
อืม
แล้วไปเห็นแม่แล้วเพิ่นละมานอน นอนตักเพิ่นแหม แล้วถามว่ามาหยังน้อมาแต่ไสเพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินข้าว
ครับ
คือบ่มีแนวให้กินน้อแม่ว่า ก็เลยเพิ่นบอกว่ามีแต่กล้วยนี่ล่ะ
ค่ะ
อยากกินกับกล้วยเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยเอาให้เพิ่นกิน
ครับ
กินแล้วเพิ่นก็นอนหลับไปเลยแหม
อา
แล้วแม่ก็เลยกลับขึ้นมา มาเห็นเห็ดเผิ้ง
ครับ
เห็ดเผิ้งมันก็เลยไปเก็บเอาล่ะ เก็บเอาเห็ดเผิ้ง
ครับ
ก็เลยตีเป็นเจ็ดอิหยังนี่ เจ็ด เจ็ดเก้าจั่งซี้แหม ก็เลยมาจดจุดธูปก็ได้เก้าเจ็ดหกบ่มื้อนั้นแม่นบ่จำบ่ได้
อ๋อ ไอ้ ไอ้นี่คือเว้างวดวันที่หนึ่งธันวานี่แม่นบ่
สิบ่แม่นอยู่ แม่น ก็บ่รู้คือกันน่ะแม่ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะแม่จุดได้ส่ำนั้นแหมจ้ะ
ที่แม่ตีจากความฝันเป็นตัวไหน
มันได้คือความฝันเด้อก็มาจุดก็ได้แค่นั้นล่ะ
งวดสี่ห้านั่นก็มาจุดธูปก็ตรงกับความฝันแม่นบ่
แม่นงวดสี่ห้าก็จุดได้สองสี่ห้า
อืมฝันก็ได้สี่ห้า
จ้ะ แม่น
อืมก็เลยซื้อตั้งแต่สองสี่ห้ากับหนึ่งสี่ห้า
แม่น
ถูกจ้อย
จ้ะ
ป๊าดโธ่
ถูกสามตัวตรงๆเลยเนาะ
ก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
ถือสามตัวเลยบ่แม่
สามตัว
หนึ่งสี่ห้าเลยบ่
จ้ะแม่แม่ได้สองตัว
อืม
จ้ะได้สี่ห้ากล้วย
อืมเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวกับกล้วย
แม่นแม่ก็เลยป้อนเพิ่นแหมป้อนบัดใดเพิ่นก็กินกินหมดจนเบิดกินแต่ข้าวกับกล้วยนั่นล่ะ
น้ำเด้บัดทีนี้อั่นเพิ่นคือว่าเอาใส่แก้วใส่หยังจั่งซี้บ่
แม่นเพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นมักสิสิมักน้ำแดงใส่แก้วแหม
อืม
ถ้าใส่ขวดนี่แม่มายามใดมันสิบ่ได้จักเที่ย
บ่อืม
จะเอาใส่แก้วได้
อืม
จ้ะตอนตอนปีใหม่มาจุดสี่ห้าก็ใส่แก้วนั่นล่ะ
บ่
จุดน้ำแดงเอาใส่เอาน้ำแดงใส่แก้วแหม
ท่านผู้ชมนะครับก็คือว่า
อืมเพิ่น
ในส่วนของลมจะแรงนิดนึง
แต่ว่างวดนี้คืองวดนี้คือได้แล้ว จุดธูปก็ได้โตเดียวกันฝันก็ได้โตเดียวกัน
แม่น แม่น
เอาโตใดเกาะแม่โตใดเกาะ
เก้าเจ็ดหกว่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหก
หก
สาม
เจ็ดหก
เจ็ดหกสาม
กับเจ็ดหกสาม
เก้าเจ็ดหกกับเจ็ดหกสาม
สามแม่น
สองคู่เด้อพี่บุญธรรม
เก้า อ้าวเขียน
เก้าเจ็ดหกกับเจ็ดหกคู่
เจ็ดหก เขียนนะมันแม่นเนาะแม่ก็บ่รู้จักดอกว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะพี่น้อง เออเอาความมันของบ่มีหากเนาะแม่หวานเนาะ
แม่น
แต่ที่แน่ๆคือว่าปู่เพิ่นไปแบ่งหน้าให้แล้วสี่ไร่
ค่ะ
ก็ซื้อซื้อยามใดก็เข้ายามนั้น
แม่นอยู่แต่ว่าส่วนมากแม่สิฝันพู้นเดะ เลขสิออก
ช่วงใด เลาะๆสิออกบ่แม่หวาน
แม่น สิออกขึ้น จังว่าสิออกมื้ออื่นแม่สิฝันตอนค่ำตอนแลง
เก้าเจ็ดหกกับเจ็ดหก
บ่
จ้ะ
สาม
อืมเอาเดี๋ยวเราจังมาตามใหม่
จังสิบอกได้ว่ามันเป็นจั่งใด
จังสิฟันธง
เพราะว่ามันแม่แม่เคยฝันจั่งซั้น
บ่จังสิฟันธงแม่นบ่
จ้ะ แม่น
เอาอันนี้คือ
ถ้าว่าเพิ่นสิออกเพิ่นจั่งสิมาจั่งซี้แหมจั่งสิฝัน
คือให้เพิ่นไปหยิบไว้ก่อนเนาะแม่หวานเนาะ
จ้าไปหยิบเบิ่งก่อน
ให้เพิ่นไปหยิบไว้ก่อนหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อน
หาเพิ่นให้เราอีกเนาะ
ค่ะ
สองตัวล่ะคุณแม่
สองโตมาก็ได้แม่
สองตัวแม่ก็มักเจ็ดหกนี่ล่ะ
อาจจะเป็น
เจ็ด
เจ็ดหก
หก
ตัวเดียวเลยเด้อ
จ้า
ตัวเดียวเพราะว่ามันชนกันเนาะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกมันชน
ก็นี่นะครับ
ของงวดวันที่หนึ่ง
ทำอีกนะครับ
อย่าบังหน้าเอ
เออประมาณนี้แหละครับ
อนี่ล่ะหมอหมอ
โอ
แม่
หมอ
สอ้งเม็ด
หวานนะครับงวด
เห็นหอดหน้าตา
นะครับแม่
ประจำวัน
บัดเทื่อนี้
หวาน
ที่
สิแม่นคักเลย
หนึ่งธันวาคมนะครับ
ฝันแม่นเนาะนะครับ
กับเลขที่ว่าพ่อปู่ไปเข้าฝันนะครับถึงบ้านเนาะนะครับ
แม่นแม่นเด้อ
ไปขอข้าวกิน
เก้าเจ็ดหก
ที่เท่าใดล่ะแม่
นะครับ ไปขอข้าวกินไปขอ
เรื่อยๆอยู่จ้า
ถูกมา
ของกิน
เจ็ดหก
เรื่อย
นะครับ
สาม
นับบ่ถ้วน
ที่บ้านนะครับ
ๆนับ
เลยบ่
สอง
บ่ถ้วน
แม่หวาน
ท่านไปหานะครับ
ตัวก็ตัดมาจากสามตัวเนาะ
กับแม่หวานนะครับ
ถูกตลอดปีเลยเนาะเพิ่
เจ็ดหกกับเจ็ด
แม่หวาน
นไปบอกเนาะ
สาม
แปลตีเป็น
ปู่องค์ดำ
เอ้ยหกสาม
ตัวเลข
ปู่องค์ดำ
เก้าเจ็ดหก
ไก่ทอดไปด้วย
เจ็ด หกสามนะครับเก้าเจ็ดหกเจ็ดหกสามสองตัวนะครับ
เก้าสามหกสามอวยไปทางปุ่นน้ำเด้อแม่หวานเด้ออวยไปหาหมู่น้ำ
เจ็ดหกกับ
เอาบาน
เอ อ
ทางนี้ได้แล้ว
หกสาม เจ็ดหกกับหก
มันหมานเด้
โอ้ย
สามนะ
ออีกงวดหนึ่งเนาะ
มันหมานำกัน
ครับอ่ะ
ละ
นะครับหลัง
เด้อทุก
แม่หวาน
อันนี้
จากที่
คนเด้อ
แม่หวานนะครับ เรามาตามถึง
เข้ามาหนึ่งสี่หาตรงๆ
ขอบคุณแม่หวานนะครับ
ทีมงานมาหลาย
งวดนี้ก็ขอให้
บึงเกลือครับ
สามตัวแตกอีกคือเก่าเนาะนะครับ
บึงเกลือนะครับ อ่ะนะครับ ก็ติดตามกันนะครั
ขอบคุณแม่หวานนะครับ
นะครับ
บ
ผม